الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ ขอชุกรต่ออัลลอฮ์นะครับที่พระองค์ทรงโปรดประทานเนียมัตอันยิ่งใหญ่ให้กับเรานะครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นที่ เราสามารถมองได้แล้วก็ได้ยินแล้วก็ใช้สติปัญญาคิดนั้นทุกสิ่งทุกอย่างคือเนียมัตอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้กับเราซึ่งเราจำเป็นจะต้องเอ่อ ขอบคุณต่อพระองค์นะครับ เอ่อ สติปัญญาถือว่าเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากนะครับสำหรับมนุษย์ที่จะ ทำให้เรานั้นสามารถแยกแยะแล้วก็ ตัดสินใจได้ว่าสมควรที่จะประพฤติปฏิบัติอย่างไรในโลกดุนยานี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยเป็นที่ทราบกันดีนะครับเป็นที่รู้กันแล้วก็เป็นที่ทราบกันดีเป็นเรื่องง่ายๆที่ประสบกับคนทุกๆคนก็คือว่าถ้าเราถ้าเรา มีนัดหรือว่า มีโปรแกรมที่จะไปรับประทานอาหารที่อร่อยอร่อยที่ร้านหรูๆเนี่ยนะครับ หรือว่าเรามีโปรแกรมที่จะไปเที่ยว ในสถานที่ต่างๆในสถานที่ท่องเที่ยวที่ว่า หรือว่าอาจจะเป็นต่างประเทศนะครับที่ว่าเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของการท่องเที่ยวที่มีคนไปเที่ยวมากแล้วก็ เราก็ถ้าใครได้ไปก็ถือว่าเป็นเป็นที่โชคดีนะครับ ถ้าเรามีโปรแกรมที่จะไปที่นั่นอ่ะเราก็จะต้องมีความรู้สึกตื่นเต้นนะครับว่าเออ เราจะได้ไปแล้วแล้วก็เมื่อเราทราบแล้วว่าจะไปเมื่อไหร่เนี่ยเราก็นับวันแล้วนะครับนับถอยหลังแล้วว่าเออวันนั้นวันนี้เราจะได้ไปแล้วนะครับ แล้วก็เราก็จะเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวว่าจะต้องอ่าจะคิดจินตนาการว่าตรงนั้นจะเป็นยังไงที่นั่นที่นั่นจะเป็นอย่างไรเอ่อน่าตื่นเต้นเราอยากจะไปดูนั่นดูนี่นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เอ่อ เอ่อสัมผัสได้ใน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 ผู้คนในในในมนุษย์ทั้งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งที่ เราแสวงหาความสุขในโลกดุนยานี้นะครับ แต่ว่า ในความจริง ในความเป็นจริงแล้วนะครับ ทุกวันนี้ เราก็อยู่ในการเดินทางนะครับ ที่เมื่อกี้นี้ถ้าเหมือนว่าเราจะต้องเดินทางไปที่ที่เราชอบนั่นแหละนะครับเราก็จะนับถอยหลังละว่าเมื่อไหร่จะได้ไป แต่ทุกวันนี้ความจริงแล้วเนี่ย เราเนี่ยอยู่ในการเดินทางนะครับเรากำลังเดินทางไปหาอัลลอฮ์ แล้วก็สิ่งที่เราคิดใคร่ครวญคิดใฝ่ฝันอยากต้องการเนี่ยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราน่าจะที่จะมาใช้ในเรื่องที่เรานั้นจะได้พบกับอัลลอฮ์ในวันกิยามะฮ์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นว่านะครับยกตัวอย่างเช่นว่าการที่เราเนี่ย จะต้องทำมาทำการละหมาดหรือว่าทำความดีต่างๆเนี่ยนะครับ นั่นคืออะไร นั่นคือ การที่เรานั้นได้ทำให้เราตัวเราเองนั้นน่ะเข้าไปสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ทุกวันนี้นะครับเราเนี่ย มีสวรรค์รอเราอยู่นะครับ แต่สิ่งที่เราจะได้เข้าสวรรค์ทำให้เราได้เข้าสวรรค์นั้นก็คืออะไรอิบาดะห์ต่างๆที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดให้กับเรานะครับ ไม่ว่าการละหมาดหรือว่าการทำความดีทุกสิ่งทุกอย่างทุกรูปแบบเนี่ยนะครับนั่นคืออะไรสาเหตุที่จะทำให้เรานั้นได้เข้าสวนสวรรค์ของพระองค์นะครับ ดังนั้นเราควรที่จะมามามาตรวจสอบตัวเราเองว่า เราเนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้าง ที่เราจะ กลับไปหาอัลลอฮ์ นะครับแล้วก็เรารู้สึกอย่างไรบ้างในการที่อัลลอฮ์บอกว่าให้ทำอย่างนั้นสิทำอย่างนี้สิแล้วจะได้เข้าสวรรค์นะ เราเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรบ้างกับสิ่งเหล่านั้นนะครับนี่คือสิ่งที่จะต้องมา ตรวจสอบตัวเราเองนะครับว่า ความรู้สึกทำไมจึงต่างกันระหว่าง ระหว่างการที่เรานั้นจะได้ไปเที่ยวหรือว่าจะได้ไปรับประทานอาหารอร่อยอร่อยนั้นนะเรารู้สึกใจเราตื่นเต้นเราเราทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างที่จะที่จะให้ได้มาซึ่งสิ่งนั้นที่เราจะได้สัมผัสในโลกดุนยาแต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกนั้นนะครับก็คือว่าเราจะได้ไปเข้าสู่สวรรค์ที่ว่าอัลลอฮ์เตรียมไว้ให้สำหรับเราเนี่ย มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าแล้วก็อยู่เนื่อ อยู่ตลอดไปเลยเนี่ยนะครับ เหตุไฉนเราจึงไม่ได้มีใจให้กับสิ่งเหล่านี้ที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะให้ได้มาซึ่งสวนสวรรค์และทำไมเราเหตุไฉนเราจึงไม่มีความรู้สึกว่าสบายใจหรือว่ารู้สึกว่าดีใจที่จะได้ทำสิ่งที่จะทำให้เราได้เข้าสวรรค์นะครับเพราะฉะนั้นก็ เอ่อ อัลลอฮ์มีหลักการอยู่ในอัลกุรอาน หลักการหนึ่งนะครับซึ่งอัลลอฮ์นั้นอ่ะ ได้พูด ได้บอกกับเราเนี่ยนะครับเกี่ยวกับอายะห์เราความหมายนี้นะครับความหมายของของอายะห์กุรอานอายะห์เนี่ยอัลลอฮ์ได้บอกกับเราในหลายๆอายะห์ในหลายๆซูเราะห์มากนะครับที่เป็นสัจธรรมที่เป็นหลักการกฎเกณฑ์ที่ ที่เอาไปใช้ได้นะครับ ในชีวิตประจำวันของเรา ที่อัลลอฮ์ทรงตรัสว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม อินนัลลอฮะลายัฎลิมุนนาสชัยอัวะลากินนันนาสอันฟุซะฮุมยัฎลิมูน อยู่ในซูเราะห์อันนี้อยู่ในซูเราะห์ยูนุสอายะห์ที่สี่สิบสี่นะครับซึ่งมีความหมายว่าแท้จริงอัลลอฮ์นั้นมิทรง จะมิทรงอะไรมิทรง อาธรรมต่อมนุษย์ ด้วยสิ่งใดสิ่งหนึ่งเลยจะไม่อาธรรมต่อมนุษย์เลยแม้แต่เรื่องใดเรื่องหนึ่งเรื่องเล็กๆน้อยๆก็จะไม่อาธรรมนะครับ ไม่ริดรอนสิทธิของมนุษย์แล้วก็ไม่อาธรรมต่อมนุษย์แต่ถ้าว่าอะไรวะลากินนันนาสแต่ถ้าว่ามนุษย์นั้นอ่ะ เขาอาธรรมต่อตัวของพวกเขาเองเขาซอเลมเขาอาธรรมเขากลั่นแกล้งเขาริดรอนสิทธิของตัวของเขาเองนะครับเพราะฉะนั้นเราเรามาดูนะครับว่าอายะกุรอานอายะเนี่ย มีความหมายว่าอย่างไร ก็คือว่าการที่เรานั้นอ่ะ ไม่ทำความดีไม่ลุกทำมาทำการละหมาดและไม่เชื่อฟังอัลลอฮ์ในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงสั่งใช้เราเนี่ย นั่นคืออะไรนั่นคือการที่เรานั้นอ่ะอาธรรมต่อตัวเราเองที่เรานั้นอ่ะไม่ยอมนำพาตัวเราน่ะไปสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์นะครับอันนี้คืออะไรนี่คือสิ่งที่จำเป็นจะต้องตระหนักนะครับว่าที่เราไม่ลุกขึ้นทำการละหมาดเนี่ยนะครับ ละหมาดซุบฮีหรือละหมาดอะไรก็ตามแต่เนี่ยห้าเวลาเนี่ยที่เราไม่ทำการละหมาดแล้วก็ไม่ได้ทำการละหมาดด้วยจิตใจที่ว่า กระปี้กระเป๋าขมักเขม้นมีชีวิตชีวาเนี่ย แสดงว่าเราเนี่ยกำลังอาธรรมต่อตัวเราเองที่เราเนี่ยห้ามไม่ให้เราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์นะครับเพราะฉะนั้น นี่คืออะไรเราอย่าได้ อย่าได้ ต่อว่าใครเลยยกเว้นตัวเราเองนั่นเองที่เรานั้นเป็นสาเหตุที่เราทำให้เรานั้นเข้าสวรรค์ช้าหรือว่าอาจจะไม่ได้เข้าสวรรค์ด้วยนะครับเพราะนั้น อายะกุรอานในซูเราะห์ที่สองนะครับอัลลอฮ์ทรงตรัสว่า อัลิฟลามอัลิฟลามีมซาลิกัลกิตาบุลาไรบะฟีฮุดัลลิลมุตตะกีนอัลิฟลามีมนั่นคือคัมภีร์นะครับนั่นคือคัมภีร์ที่ว่าไม่มีความสงสัยคลางแคลงใดๆนะครับ แล้วก็มันเป็นอะไรมันเป็น ทางนำสำหรับปวงผู้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์นะครับ คืออะไรคือผู้ที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์มีลักษณะอย่างไร ก็คือบรรดาผู้ซึ่งศรัทธาต่อสิ่งลี้ลับนะครับอ่าพี่น้องลองมาใคร่ครวญกันเล็กน้อยนะครับว่า กุรอานเนี่ยจะเป็นทางนำอ่ะต่อใครต่อบรรดาผู้ที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์นะครับประการแรกคือผู้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ประการที่สองคืออะไรผู้ที่ศรัทธาต่อสิ่งลี้ลับ นะครับแล้วก็พอหลังจากนั้นมาเนี่ยก็อะไร ก็ ดำรงรักษาการละหมาดนะครับและประการที่สี่ก็คือว่าเขาได้ใช้จ่ายไปบริจาคไปในสิ่งที่อัลลอฮ์นั้นประทานให้กับเขานะครับ ประการที่ห้าก็คืออะไร ก็คือวัลลซีนยุมินูนบิมาอุนซิลอิลัยกวะมาอุนซิลมินกับลิมินกับลิกะวะบิลอาคิเราะติฮุมยูกีนูนและบรรดาผู้ซึ่งได้ศรัทธาต่อสิ่งที่ถูกประทานลงมายังยังเจ้าและสิ่งที่ถูกประทานลงมาก่อนหน้าเจ้าคือบรรดานบีต่างๆที่ได้รับประทานคัมภีร์นั้น วะบิลอาคิเราะติฮุมยูกีนูนและ พวกเขานั้นมีความมั่นใจนะครับพี่น้อง ลองมาลองมา พิจารณาคำศัพท์นี้ว่าและพวกเขานั้นวะบิลอาคิเราะติฮุมยูกีนูน นะครับพวกเขาเหล่านั้นมีความมั่นใจต่ออะไร ต่อวันปรโลกนะครับเพราะฉะนั้นคำว่ามั่นใจเนี่ย เราใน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 กลุ่มอายะห์นี้นะครับบอกว่าผู้ที่จะได้รับประโยชน์จากกุรอานนี้ก็คืออะไรเป็นจะได้รับทางนำจากอัลกุรอานก็คือผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์แล้วก็เขาก็อะไรเขาก็มีความศรัทธาต่อความเร้นลับ เพราะฉะนั้น แล้วก็เมื่อเมื่อเมื่อเขามีความศรัทธาต่อ ยุมินูนบิลฆอยบมีความศรัทธาต่อสิ่งเร้นลับแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งเร้นลับก็คืออัลลอฮ์ สิ่งเร้นลับก็คือมาลาอิกัตสิ่งเร้นลับก็คือกูบูรที่รอเราอยู่นะครับแล้วก็สวรรค์นรกที่กำลังรอเราอยู่นะครับนี่คือสิ่งเร้นลับทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าเรามีความศรัทธาต่อสิ่งเร้นลับเนี่ย แล้วก็จะประกอบการนมาซดำรงรักษาการนมาซเพราะนั้น จะเห็นได้ว่า ความสัมพันธ์ระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างความความความศรัทธาต่อสิ่งเร้นลับเนี่ยกับการดำรงรักษานมาซเนี่ย มันมีความสำคัญกันอย่างแน่นแฟ้นเลยมีความสัมพันธ์กันอย่างแน่นแฟ้นว่าถ้าเราเนี่ย ศรัทธาต่อสิ่งเร้นลับเนี่ยน้อยเนี่ยนะครับ เราก็จะให้ความสำคัญกับการนมาซน้อยเช่นเดียวกัน นะครับเพราะนั้น จากอายะกุรอานเหล่านี้นะครับแล้วก็เมื่อมาตอกย้ำไอ้สุดท้ายอีกอายะสุดท้ายที่บอกว่าและพวกเขานั้นอ่ะคนที่จะได้รับทางนำจากอัลกุรอานนี้ก็คือคนที่มีความมั่นใจ ต่อวันอาคิเราะห์วะบิลอาคิเราะติฮุมยูกีนูนมีความมั่นใจต่ออะไรต่อ วันสิ้นโลกนะครับ เพราะนั้น สิ่งเหล่านี้เราสมควรที่จะมา ทบทวนตัวเราเองว่า เราเนี่ยนะครับกำลังกลั่นแกล้งตัวเราเองหรือเปล่าที่เราไม่ขยันที่จะทำการละหมาดที่เราไม่สนใจที่จะทำการละหมาดให้ดีที่สุดเนี่ยนะครับ แสดงว่าเราเนี่ยกำลังอธรรมต่อตัวเราเองอัลลอฮ์ไม่อธรรมเราแต่ว่าเราเนี่ย ละทิ้งสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเรา การที่เราลุกขึ้นทำการละหมาดเนี่ยนะครับแล้วเราทิ้งการนอนเนี่ยนั่นคือการที่เรานั้นอะ ยืนยันสิทธิของเราว่าฉันรักสวรรค์ฉันรักอัลลอฮ์ฉันอยากได้สวรรค์ นะครับแต่ถ้าบอกว่าเราเนี่ยไม่ได้ลุกขึ้นทำการละหมาด ก็บอกในในทางตรงข้ามว่าฉันไม่สนใจต่อสวรรค์ ฉันไม่มีความมั่นใจต่อสวรรค์ นะครับนี่คืออะไรนี่คือความหมายที่มันมีอยู่ในอยู่ในนั้นนะครับความหมายที่เป็นในอยู่ในนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราลองมาดูนะพี่น้องว่า มีหะดีษอยู่บทหนึ่ง เป็นรายงานจากมุตตะฟุนอะลัยนะครับซึ่ง มาตอกย้ำอัลกุรอานอายะนี้นะครับว่าอะไร ซึ่ง ท่านท่านนบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าอะไรท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า เรายะละมุนนัสมาฟิลนิดาวะศฟฟิลอวัลซุมมะลัมยะจิดูอิลลาอันยัสตะฮิมูอะลัยฮิลัสตะฮะมู ซึ่งมีความหมายว่าถ้ามนุษย์น่ะได้รู้ว่ามีอะไรซ่อนเร้นอยู่ในการเรียกร้องมาสู่การละหมาดก็คือการอาซานเนี่ยนะครับและแถวแรกเนี่ยนะครับแถวแรกในการละหมาดเนี่ย แล้วพวกเขาเนี่ยเมื่อเขารู้แล้วเนี่ยนะว่ามีอะไรบ้างมีความมีความดีงามมีผลบุญมากมายอย่างไรเนี่ย เขาไม่มีโอกาสที่จะได้พบมันไม่มีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของความดีงามอันนี้ผลบุญอันนี้ ยกเว้นเสียแต่จะต้องมีการอะไรมีการจับฉลากกันพวกเขาก็จะทำเพื่ออะไรเพราะว่าคนมากันเยอะเลยนะคนมากันเยอะแล้วก็จะจะเข้าไปทำการจะไปยืนแถวแรกเนี่ย ทำไม่ได้ก็คือต้องต้องมีการอะไรจับฉลากว่าใครจะได้จะได้เข้าไปพวกเขาก็จะทำการจับฉลากกันนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าวะลาวะลาวยะละมูนะมาฟิลฟิตตะฮจีรลัสตะบะกูอิลัยฮิ และถ้าถ้าสมมติว่าพวกเขาเนี่ยรู้ว่าถ้าหากว่าพวกเขานั้นได้รู้ว่า มันมีความดีงามมีผลบุญมากมายอย่างไรในการ ออกไปนมาดแต่เนิ่นๆเนี่ยลัสตะบะกูอิลัยฮิพวกเขาจะจะอะไร จะเร่งรีบแข่งขันกันออกไปเลยนะครับวะลาวยะละมูนะอันที่สามก็คือว่าวะลาวยะละมูนะมาฟีอัลอาตมะวัสซุบฮิละอะตาฮุมาวะลาฮับวันนะครับและถ้าหากมนุษย์ทั้งหลายเนี่ย หมายถึงว่ามุสลิมแน่นอนนะครับว่าเขารู้ว่ามีความดีงามมีผลบุญอันยิ่งใหญ่อย่างไรเนี่ยนะครับ ในการละหมาดอิชาและในการละหมาดซุบฮีเนี่ยพวกเขาจะมา มาละหมาด ญะมาอะห์ที่ที่มัสยิดเนี่ยนะครับ แม้กระทั่งว่าจะต้องอะไรคานมานะครับเพราะฉะนั้นจากจากหะดีษบทนี้ รายงานโดยบุคอรีและมุสลิมตรงกันนะครับมีความหมายมีคำคำพูดเนี่ยตรงกันเลยตัวอักษรนี่ตรงกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าเป็นหะดีษที่อะไรที่ หนักแน่นที่ซอฮีฮ์นะครับแล้วก็บอกว่าอะไรบอกว่าถ้าสมมุติว่า มุสลิมเนี่ยรู้ว่าว่าอะไรว่าการการอาซานเนี่ยมีผลบุญอย่างไรเนี่ยเพราะอะไรเพราะมีตัวบทหะดีษบอกว่าคนที่อาซานเนี่ยเมื่อเสียงของเขาไปได้ยินไปถึงไหนเนี่ย สิ่งที่เป็น สรรพสิ่งต่างๆสัตว์แล้วก็ของแข็งหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างสรรพสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะเป็นสักขีพยานให้กับเขาว่าคนนี้ทำการอาซานนะครับแล้วก็แล้วก็แถวแรกก็คือว่าเขาบอกว่า คือคือหมายฮะดีษบทนี้ ให้ให้ความหมายว่าให้เราเนี่ยมาก่อนอาซานเลยนะครับในความหมายที่ที่นักฮะดีษนัก อธิบายฮะดีษเขาบอกว่าให้มาก่อนเสียงอาซานแล้วก็มาฟังอาซานแล้วก็หลังจากนั้นให้มาเข้าแถวแรกนะครับถ้าสมมติว่ารู้นะครับถ้ามนุษย์รู้เนี่ยว่ามีผลบุญอย่างไรเนี่ยเขาก็จะจะมาแล้วก็จะมาทำการอะไรทำการจับฉลากกันเลยนะครับ แล้วก็แล้วก็อันที่สองคือว่าถ้าพวกเขารู้ว่ามี มาแต่เนิ่นๆมีความมีผลบุญยังไงเขาก็จะจะเร่งรีบกันมาแล้วถ้าเขารู้ว่ามีผลบุญอย่างไรในในเวลา ซุบฮีกับอิชาเนี่ยนะครับ ก็เขาก็จะมาแม้กระทั่งอะไรจะคลานมา พี่น้องสังเกตดูนะครับว่าหะดีษบทนี้บอกว่าถ้ารู้ เรายะละมุนนาสุมาฟินิดะถ้ารู้ แล้ว ที่ที่เหตุเหตุใดพี่น้องมุสลิมจึงไม่มากัน มุสลิมส่วนน้อยที่มาเนี่ยเพราะอะไรเพราะเขารู้ แต่มุสลิมส่วนใหญ่ที่ไม่มาเพราะว่าเขาไม่รู้เพราะว่าถ้าเขารู้แล้วเนี่ยนะว่าผลบุญมากยังไงเนี่ยเขาจะต้องมากันแบบกรูกันมาเลยเต็มมัสยิดเลย นะครับแต่ทีนี้ว่า สิ่งที่สิ่งที่อะไรสิ่งที่ต้องการที่จะให้เราคิดใคร่ครวญทบทวนตัวเองก็คือว่าเราเนี่ย ตามตามอายะกุรอานกลุ่มอายะเนี่ยในซูเราะห์อัลบากเราะห์อายะที่หนึ่งถึงอายะที่ห้าเนี่ยนะครับ บอกว่า คนที่จะได้รับทางนำจากอัลกุรอานคือผู้ที่มีความศรัทธาต่อสิ่งลี้ลับและเมื่อเขาศรัทธาต่อสิ่งลี้ลับแล้วเขาก็จะดำรงรักษานมาซเนี่ยอย่างครบครันอีกอบะตุสศอลาห์หมายถึงอะไรหมายถึงว่าการดำรงรักษานมาซอย่างครบครันด้วยฟัรดูและก็ซุนนะห์ต่างๆซึ่งมีที่เขาบอกว่าอะไรคนยุคก่อนยุคสลัฟเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าสี่สิบวันเนี่ยฉันไม่เคยเห็นคอของคน ของคนข้างหน้าเลยคือเขามาแถวหน้าตลอดสี่สิบปีเนี่ย คนยุคก่อนเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับเรื่องการละหมาดเนี่ยอย่างมากแต่ทุกวันนี้เป็นไงพี่น้อง เหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ ให้ตรวจสอบตัวเองว่าเราเนี่ย เรากำลังกลั่นแกล้งตัวเราเองนะพี่น้องเราเนี่ยกำลังกลั่นแกล้งตัวเราเองที่เราอัลลอฮ์บอกว่าอินนัลลอฮะลายัซลิมุนนาสชัยอาอัลลอฮ์เนี่ยจะไม่กลั่นแกล้งจะไม่อธรรมต่อผู้ใดแต่มนุษย์น่ะอธรรมต่อตัวเองเพราะอะไรเพราะสิ่งเหล่านี้คืออะไรคือสวรรค์แล้ว การมานมาซเนี่ยคือสวรรค์แล้ว คือสวรรค์ในดุนยาแล้วและมันเป็นสาเหตุที่เราจะได้เข้าสวรรค์แต่ทำไมเราจึงไม่มีความกระปรี้กระเปร่าที่จะลุกขึ้นมาทำการเพราะว่าเรารู้ว่าถ้าเราทำสิ่งนี้แล้วเนี่ยจะได้เข้าสวรรค์แต่เหตุไฉนเราจึงไม่มีแรงผลักดันไม่มีไม่มีแรงบันดาลใจเลยแสดงว่าอะไรเราเนี่ยมั่นใจต่อสวรรค์ไหมหรือว่าเราเนี่ยต้องการสวรรค์ไหมหรือว่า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 นี่คือคำถามที่เราจะต้องตรวจสอบตัวเราเองว่า ทำไมเราจึงเป็นแบบนี้ เราเนี่ยต้องการสวรรค์ไหมหรือว่าเราเนี่ยเอ่ออะไรกันแน่นะครับสิ่งนี้นี่คืออะไรที่เกิดขึ้นกับบรรดาพี่น้องมุสลิมขอให้เราคิดใคร่ครวญนะครับว่า หะดีษบทนี้ที่ที่บอกมาถ้ารู้ถ้ารู้ถ้ารู้เนี่ย เราจะรู้ในวันเกียรติแต่เรารู้แล้วเราไม่สามารถกลับมา แก้ตัวในโลกดุนยาได้ได้แล้วเพราะฉะนั้นขอให้เรา เยียวยาลักนะครับว่าเราเนี่ยอาจจะเป็นมีโรคหัวใจแข็งกระด้าง หรือว่าเราเนี่ยอาจจะไม่ไม่ไม่มั่นใจต่อสวรรค์ของอัลลอฮ์หรือว่าหรือว่าหรือว่าให้เราเช็ค รีบด่วนนะครับในการเช็คในการตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะเรากำลังเดินทางไปหาอัลลอฮ์เรากำลังไปสู่สวรรค์หรือไม่ก็นรกนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ใช้เวลาอย่างมีค่านะครับขอให้ใช้เวลาอย่างมีค่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับคือสิ่งที่จะเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกให้เรานั้นนะมีความอีหม่านเพิ่มมากขึ้นแต่ถ้าเราใช้ผิด มันก็จะทำให้เรานั้นมีจิตใจแข็งกระด้างแล้วก็ห่างไกลจากอัลลอฮ์มากขึ้นแล้วจะเป็นคนที่มีใจจิตใจแข็งกระด้างแล้วเนี่ยนะครับนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก อัลกุรอานจะไม่มีประโยชน์อะไรเราเราจะไม่สนใจกับอัลกุรอานจะไม่สนใจกับสิ่งที่จะทำให้เราเข้าสวรรค์นะครับการละหมาดการอะไรเนี่ยเราจะห่างไกลเลยเพราะอะไรเพราะจิตใจเราแข็งกระด้างครับเพราะฉะนั้นขอพระองค์โปรดให้เรานั้นได้ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็อุปกรณ์ความสะดวกต่างๆที่เป็นทรัพย์สมบัติของเราเนี่ยนะให้เรานั้นเกรงกลัวต่อเรามากยิ่งขึ้นอย่าทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่มีความแข็งกระด้างจิตใจแข็งกระด้างมากยิ่งขึ้นขอพระองค์ทรงโปรดฮิดายะห์เราแล้วก็ดลใจเราให้เรามีความกระปรี้กระเปร่าขมักเขม้นแล้วก็แก้ตัวปรับปรุงตัวเราเองให้ดีขึ้นเพื่อที่ว่าเราจะได้กลับไปหาอัลลอฮ์ในสภาพที่พระองค์ทรงพึงพอใจอะกูลกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม